สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เราจะมาพันมอเตอร์ตัวนี้กันนะครับ เห็นวางขายแล้วผมก็ซื้อมานะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แต่เราจะมาพันเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ใช้ speed control ตัวนี้นะครับ เราจะมาพันเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ผมเขียนไว้แล้วครับเหมือนเดิมครับ N S N หมุนขวานะครับ N หมุนขวา S หมุนซ้ายนะครับเหมือนเดิมนะครับ จะเริ่มจากตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับลักษณะนี้นะครับจะพันแบบนี้นะครับ N หมุนขวานะครับ S หมุนซ้ายนะครับ เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ เราจะขึ้นอย่างนี้นะครับเขาจะหลบจะหลบพวกนี้นะครับพวกนี้มันติดนะครับเราต้องหลบพวกนี้มันจะติดพวกนี้นะครับหรือติดตรงนี้นะครับติดร่องพวกนี้เราก็จะหลบนะครับ เราขึ้นมาทางนี้เลยนะครับแล้วมาหา N ครับ นี่ครับ N นี่ลงตรงนี้ก็ได้ครับเราขึ้นมานี่นะครับ ดูนะครับ เพื่อไม่ให้เกะกะนะครับตรงไหนก็ได้นะครับเพื่อมาลงตรงนี้ครับ ผมจะไขว้ตรงนี้แล้วก็ลุกขึ้นนี่เป็นขวานะครับเห็นไหมครับ เป็นตรง N เป็นขวาใช่ไหม นี่ S กับซ้ายนะครับ ถ้ามันก็จะได้ดูซ้ำนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับผม เพื่อขึ้นตัวนี้ไม่ให้มันเกะกะพวกนี้นะครับเวลาสวมไม่ได้ ไม่ติดอะไรนะครับ หลบได้นะแบบหลบหลบไปเฉยนะครับไม่มีอะไรครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ตรงข้ามนะครับ เข้าใจนะครับ N ก็เจอกับ N S ก็มา S นี่ มันตรงข้ามกันอยู่แล้วใช้ได้อยู่แล้วครับตามนี้นะครับผม นี่ทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวนี้พันจริงนะครับ ขดลวดเบอร์ ยี่สิบสองนะครับ เส้นเดียวครับยี่สิบสองเส้นเดียวนะครับ ได้แล้วครับหนึ่งชุดนะครับ ถ้ามันล้นนะครับมันแน่นอะไรเงี้ยเราก็ยัดไอ้นี่ยัด ยัดไปในร่องอย่างเงี้ย มันจะได้เข้าไปอีกได้นะครับ ถ้ามันล้นมากแล้วก็ลดรอบได้นะครับไม่จำเป็นต้องมาเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วแต่ตัวเรานะครับไปทำไปทำยังไงเลือกเอาเองนะครับ เพราะเรากำหนดเองได้นะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับต่อไปก็ชุดสองครับ ต้นอยู่นี่ใช่ไหมครับผมเต็มทำไว้นะครับต้นชุดนี้ ปลายชุดต้นปลายชุดที่หนึ่งนะครับ เอามามัดรวมกัน ต้นชุดที่สองนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราก็เริ่มจากเอ็นนี้นะครับ เอ็นก็หมุนขวาใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็บิดบิดไว้นะครับ เวลาพันจะพันง่ายๆนะครับ แล้วก็เริ่มที่เดิม เอ็นครับหมุนขวาครับ นี่มันแน่น เนี่ยมันจะแหกออกจะกว้างขึ้น มันแยกเข้าไปจะกว้างขึ้นนะครับ พอรวมแข็งนะครับ นี่นะครับชุดสองนะครับ ปลายชุดสองนะครับ ต้นชุดที่สามมัดรวมกันนะครับ เจ็บมือนะครับลวดใหญ่แข็ง แล้วก็เข้าไปที่เดิม เหมือนกับชุดแรก เอ็น นะครับ ชุดสามแล้วก็พันเหมือนชุดแรกชุดสองนะครับอันเดียวกันครับ ชุดที่สามได้แล้วนะครับ ไม่สวยนะครับ ต้นชุดที่หนึ่งอยู่นี่นะครับ ปลายชุดที่สามนะครับมารวมกันครับ พันยากมันแข็งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าล้นออกมาก็กดลงไปหน่อยนะครับ เกยออกมาอย่างนี้ อย่าให้เลยจากตัวนี้อย่าให้เลยออกมานะครับ มันจะสีแล้วก็ สีตัวนี้ ไม้ทองแดงทะลอกปอกเปลือกนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อตัวนี้กันนะครับ ต่อตัวนี้เรามาลองกันดูกันนะครับ เดี๋ยวมาลองกันดูนะครับ ครับมาลองกันดูนะครับ ได้ห้าพันกว่านะครับ ต่อนาทีนะครับ ห้าพันสองร้อยนะครับ ครับผม ก็ตามนี้นะครับ รอบนี้ผมพันได้ สองพัน ห้าพันสองร้อยกว่านะครับผม ก็ตามนี้นะครับคลิปนี้นะครับ ครับผม ถ้าอยากจะพันก็ลองพันกันดูได้นะครับ ครับผม ครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยนะครับขอบคุณนะครับเจอคลิปหน้านะครับ